อันนี้เป็นภายใน ห้องห้องน้ำหรือห้องสุขาที่วัดบางนมโคนะ เป็นห้องน้ำเก่านะครับ จะมีทั้งหมดก็แปดห้องด้วยกันข้างละสี่ห้องครับ
ห้องส้วมสมัยเก่าหลุมอะต้องเอาไม้เช็ดตูดนะลูกสมัยลูกยัง
อ๋อยัง อ๋อยังว่าอยู่บอกว่าอะไรก็ไม้ชำระอะไรให้แจกตรงช่องนี้
จ้า
ก็จะมีภาชนะรองรับใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พอดีว่าเดินมาเข้าห้องน้ำฮะ ผมเจอกับห้องน้ำเก่าด้วยครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้ครับ ห้องน้ำปัจจุบันคือตรงนี้นะ ตรงเนี้ยที่มีผู้หญิงเข้าไปนะครับ แล้วผมก็เห็นตรงเนี้ยว่ามีห้องน้ำอยู่ด้วยฮะ เออ เห็นว่ามีความคลาสสิกแปลกตาดี ก็คงจะเก่าอยู่ครับ แต่ก็คงไม่ได้อายุมากมายอะไรนะ แม้จะไม่เก่ามากนะครับ แต่ก็ดูมีลวดลายคลาสสิกดีฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในด้วยนะครับ อันนี้เป็นภายใน ห้องห้องน้ำหรือห้องสุขาที่วัดบางนมโคนะ เป็นห้องน้ำเก่านะครับ จะมีทั้งหมดก็แปดห้องด้วยกันข้างละสี่ห้องครับ ยังเป็นซากให้หลงเหลือให้ได้เห็นอยู่นะ พอดีว่ามาเข้าห้องน้ำแล้วเห็นพอดีเลยครับ ก็ไม่ได้เก่าอะไรมากนะ คงจะหลักสิบปี แต่มันดูคลาสสิกดีครับ ห้องเป็นห้องเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนไว้นะครับว่านั่งหันหลังไปทางประตู แล้วก็ ทิ้งไม้ชำระลงช่องนี้ เห็นเขียนรูปไว้ด้วยฮะ อ๋อ ไม้ชำระเนี่ยก็จะมีรูอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หันหลังทางประตู นี่เป็นร่องนะฮะ สุขาเก่าครับ มีร่องที่ทิ้งของด้วย แล้วก็ ห้องถ่าย แต่ละห้องเนี่ยก็เขียนไว้อย่างเงี้ยครับ เขียนติดผนังเลยนะ เขียนบอกว่านั่งหันหลังทางประตูครับ อ๋อแล้วเขาเขียนว่าถ้าเกิดว่าจะบ้วนน้ำหมากน้ำลายให้บ้วนลงช่องนี้แล้วก็เขียนรูปนิ้วครับ นี่ฮะจะมีช่องด้านมุมบนขวาครับนี่เป็นช่องถ่ายครับ อืมแปลกดีฮะที่นี่ ดูคลาสสิกดี นี่คือวิถีใหม่แห่งการเที่ยววัดครับผมมาพาเที่ยวห้องน้ำด้วยครับ <laughs> เห็นว่าแปลกๆดีก็เลยพาเข้ามาเลยนะฮะ คงไม่ได้เก่ามากนะผมไม่รู้ว่าอายุเขาเท่าไหร่นะ
นี่ไปขอแผ่นทองหลวงปู่ปานมาแปะ โอ้โห
ถมมาไม่ตื้นอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานดู
ครับก็คือหลวงปู่ปานยังอยู่ก็มีห้องน้ำนี้อยู่เนาะ
จ้า
แล้วข้างๆตรงนี้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลเหรอครับ
จ้าเนี่ยโรงพยาบาลเก่ารักษาคนป่วย
ตอนนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าเหรอครับ
จ้าเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่รื้อไปแล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่
ตรง
อ๋อตรงที่รื้อเนี่ยเหรอ
รถจอด จ้า
ตรงที่จอดรถนี่นะฮะ
จ้า
อ๋อเป็นโรงพยาบาลเหรอครับอ๋อ
อ๋อ
จ้า
โรงพยาบาลชื่อว่าโรงพยาบาลอะไรครับตอนนั้น
ของโรงพยาบาลเขาไม่มีชื่อหรอกโรงพยาบาลอยู่ตรง
อ๋อรักษาผู้ป่วยที่หลวงพ่อปานท่านมีวิชาในการรักษาคนป่วยก็จะมานอนตรงนี้
จ้า
แล้วก็นี่คือห้องส้วม
จ้าห้องส้วมสมัยเก่าหลุมอะต้องเอาไม้เช็ดตูดนะลูกสมัยรุ่นคุณยาย
อ๋อยัง อ๋อยังว่าอยู่บอกว่าอะไรก็ไม้ชำระอะไรให้แจตรงช่องนี้
จ้า
ก็จะมีภาชนะรองรับใช่ไหมครับ
จ้า
อืม
เมื่อก่อนมันเป็นดินมันลึก
อ๋อส้วมหลุม ครับ
อ่า
อืม ครับผม
อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานดู
อ่าสมัยเด็กๆเขาก็รุ่น
ข้างบนขึ้นไปดูได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้ลูกขึ้นไป
พี่ขึ้นไปแล้ว
เหรอมีอะไรบ้างอะพี่
ดูได้ บางคนเขาไม่
ก็ก็ก็ขึ้นไปก็มีหลุมมาแหละ
บางคนเขาไม่รู้ก็หาว่าเมน
มีปล่องไงคิดว่าเป็นเมนนะดิ
กินระบายออกลูก
กลิ่นระบายออกอ๋อ
อ่าเป็นเมนกินระบายออก
ครับครับขอบคุณครับ
ใครๆก็บอกสวย
ครับ
อนุรักษ์ไว้ดู
ครับ
มีกระไดแต่นี้คนทำทำไม่เสร็จไงก็ไม่มีกระไดไง
อ๋อพื้นนี่คือเขาทำขึ้นมาใหม่
ทำใหม่ลูกเมื่อก่อนนี้มันเขาถมขึ้นมาถมขึ้นมามันก็ต่ำ
ครับ ก็สรุปนะครับว่าที่นี่นะก็เป็นห้องส้วมเป็นส้วมหลุม เก่าแก่นะแต่ก็ เกือบร้อยปีนะยังไม่ถึงร้อยปีสมัยหลวงพ่อปานยังอยู่เพราะว่าสมัยหลวงพ่อปานนั้น ท่านมีวิชาในการรักษาคนป่วยนะบริเวณแม่น้ำน้อยเนี่ยจะมีเรือจอดเต็มไปหมดเลยนะผู้ป่วยที่ยากไร้เนี่ยมารักษากับหลวงพ่อปานเพราะว่าหลวงพ่อปานท่านมีวิชาในการรักษาแล้วก็รักษาฟรีก็จะมีคนเดินทางมาหาท่านเยอะมากเป็นที่พึ่งของผู้ยากไร้ นะหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นที่พึ่งของผู้ยากไร้โดยโดยสมัยก่อนเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย พระสงฆ์นะและวัดเนี่ยจะมีความสำคัญต่อชุมชนมาก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาก็ศึกษากับพระนะครับ การรักษาโรคต่างๆพระก็มีวิชาสมัยก่อนดังนั้นผู้คนก็จะมีความผูกพันกับวัดเป็นอย่างมากนั่นเองนะฮะและส่วนบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ จะเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยนะเป็นอาคารที่เขารื้อออกเห็นไหมครับปัจจุบันนี้เป็นที่จอดรถนะก็คือหลวงพ่อปานก็มาให้คนป่วยมานอนพักอยู่บริเวณตรงนี้ นะรื้อออกไปแล้วนะครับเป็นอาคารผู้ป่วย ของวัดบางนมโคนั่นเองครับ